Lois Griffin คือตัวละครผู้หญิงที่ไม่ใช่แค่แม่บ้านทั่วๆไปในการ์ตูน แต่เธอยังเป็นภาพที่สะท้อนบทบาทของหญิงสาวอเมริกันยุคใหม่ออกมาได้ดีอย่างมาก เธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีหลายบทบาท ซับซ้อนทั้งในด้านที่ดีและด้านที่แย่ ตัวละครนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด ที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวของเธอ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของเธอให้ฟัง แต่ก่อนเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วย และขอให้ทุกคนรับชมคลิปกันอย่างสนุกนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดผมขอเริ่มจากการพูดถึงวัยเด็กของตัวละครนี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้ถึงภูมิหลังและเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้เธอมีนิสัยเป็นแบบนี้ โดย Lois Griffin เธอเติบโตมาในครอบครัวปีเตอร์สมิธที่เป็นตระกูลใหญ่ร่ำรวยมากๆภายในเรื่อง พ่อของเธอมีชื่อว่าคาร์เตอร์ โดยตัวละครนี้ก็เป็นดั่งตัวแทนของพ่อในครอบครัวอเมริกันสายอนุรักษ์นิยมที่เห็นหน้าตา เกียรติยศ และเงินทองสำคัญมากกว่าสิ่งที่เรียกว่าความรัก ความผูกพันในครอบครัวจนมันได้กลายเป็นรากเหง้าของปมภายในใจโลอิสและทำให้เธอกลายมาเป็นคนแบบนี้ คาร์เตอร์เรียกได้ว่าเป็นพ่อที่แย่มากๆ ต่อกับผู้ที่เป็นลูกและคนในครอบครัว เพราะเขาแทบจะมองเด็กน้อยคนนี้เป็นเพียงทรัพย์สินส่วนตัว ที่จะทำให้เขามีฐานะทางสังคมที่มันมากขึ้นไปกว่าเดิม เขามอบให้ลูกได้ทุกอย่าง ทั้งเงิน การศึกษา ดูสิ่งที่เธอต้องการ แต่ขอเป็นแค่อย่างเดียวก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้จะต้องอยู่ในกรอบที่เขาสร้างขึ้น และเป็นให้ได้อย่างที่เขาต้องการ คือเขาต้องการให้เด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง มีสังคมไฮโซอย่างที่พวกคนรวยเขามีกัน อย่าทำอะไรให้มันขายขี้หน้าตระกูล และต้องเชื่อฟังเขาตลอดเวลา เพราะอะไรที่พ่อว่าดี ลูกก็ต้องว่าดีตาม ส่วนทางด้านผู้เป็นแม่อย่างบาบาร่าปีเตอร์สมิธก็แทบไม่ต่างอะไรจากผู้เป็นสามีเลย ต่างกันตรงที่แค่แม่จะดูเป็นคนเงียบๆ ไม่ร้าย แต่ก็ไม่เคยอยู่ข้างลูก หรือให้ความอบอุ่นกับลูกเลยสักครั้ง และโดยเฉพาะในตอนที่โลอิสเธอต้องการความรัก แต่มันกลับไม่เคยมีแม่ที่ยืนอยู่จุดนั้นให้เลยบาบาร่าเธอเป็นหญิงชาวยิวที่ต้องปกปิดเชื้อชาติของตัวเองเพียงเพราะรักษาภาพลักษณ์และสถานะทางสังคมให้มันมั่นคง เพื่อสามีและตัวเธอ โดยเธอเป็นภรรยาที่ถูกตีกรอบขึ้นมาให้ต้องอยู่ภายใต้อำนาจและคำสั่งของสามี และต้องเอออตามเขาทุกอย่าง จะไม่มีทิศทางและการตัดสินใจเป็นของตัวเอง แม้กระทั่งตอนที่ลูกโดนสามีด่า เธอก็เอาแต่นิ่งเงียบอยู่ทุกครั้งจนมันได้สร้างปมภายในใจให้กับโลอิสว่าโตไปจะไม่เป็นเหมือนแม่อย่างเด็ดขาด เธออยากจะเป็นคุณแม่ที่พูดตรงๆ สู้เพื่อครอบครัว เด็ดเดี่ยว และจะไม่นิ่งเฉยหรือเงียบใส่เวลาที่เกิดปัญหา ฟังถึงแค่ตรงนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยกันแล้วว่าโลอิสจะอยู่ได้ยังไงกับสภาพครอบครัวที่เป็นแบบนี้ ที่มันทั้ง toxic เย็นซา ห่างเหินใส่กันและไม่เคยมีความอบอุ่นที่มอบให้กันเลย แต่มันก็ไม่ได้ dark แบบนี้ไปทั้งหมดซะทีเดียว เพราะอย่างในตอน Peter Smith Manor เราจะได้เห็นแม่บ้านอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมริดิธเธอคนนี้เป็นเพียงคนเดียวครับที่โลอิสเอ่ยถึงและทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นได้ในครั้งอดีต พอพี่เลี้ยงคนนี้นั้นก็มักจะคอยปลอบโลอิสในเวลาที่เธอร้องไห้ รับฟังทุกปัญหา และคอยกอดในยามที่เธอต้องการความรัก และด้วยการกระทำเหล่านั้นนะครับมันก็อาจจะพอเติมเต็มความอ้างว้างภายในใจให้กับโลอิสได้ เรื่องจริงอีกอย่างก็คือตัวเธอเองนั้นไม่ได้เป็นแค่ลูกคนเดียวที่ถูกเลี้ยงดูมา เพราะทางโลอิสเองก็มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าแคโรลแต่ในเรื่องไม่ได้บอกอะไรมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสองพี่น้อง รู้เพียงแต่ว่าน้องสาวของเธอนั้นจะเป็นคนที่มีความรักบ่อยมากๆ เอาง่ายๆเลยก็คือ พอแต่งงานแล้วก็หย่า แล้วก็แต่งใหม่แล้วก็วนลูปแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา ที่อาจพูดได้ว่าการตามหาความรักบ่อยๆของน้องสาวเธอนั้น ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากปมในวัยเด็กที่นอกจากโลอิสต้องได้เจอแล้ว น้องสาวของเธอก็ยังได้เจอเช่นกัน นั่นก็คือการขาดความรักนั่นเอง แต่ว่าในท้ายที่สุดนะครับตัวละครนี้ก็ได้แต่งงาน และมีครอบครัวที่ดีกับสามีของเธอ อย่างอดัมเวสต์นายกประจำเมืองคอฮอกที่พอเจอกันครั้งแรกนะครับก็ตกหลุมรักกันปึ้ง และก็แต่งงานกันเลย ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของตัวละครนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะ แต่ก็ไม่ใช่แค่น้องสาวนะครับเพราะโลอิสเองก็ยังมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งโดยพี่ชายของเธอนะครับมีชื่อว่าแพทริก แพทริกในตอนเด็กเองก็เคยมีปมในใจ เพราะดันไปเห็นภาพบาดตาคือแม่ตัวเองนั้น ได้นอกใจพ่อและเป็นชู้กับนักแสดงอ้วนๆคนหนึ่งจนมันทำให้เขากลายเป็นคนที่มีอาการป่วยทางจิต และถูกส่งตัวให้ไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชนานหลายปี เรื่องนี้เองตัวของคาร์เตอร์ก็ได้ปกปิดมันเอาไว้ และไม่เคยบอกการมีอยู่ของพี่ชายให้โลอิสฟังเลย แต่เมื่อโลอิสได้รู้ว่าเธอมีพี่ชาย เธอก็ได้พาตัวแพทริกออกมาอยู่ด้วยกัน แต่มันก็ดันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าตกใจมากๆ นั่นก็เพราะแพทริกได้ถูกอ่านออกข่าวบนหน้าจอทีวี ว่าเขานั้นเป็นฆาตกรที่มักจะล่าเหยื่อที่เป็นคนอ้วนเพราะด้วยภาพติดตาในตอนเด็กจึงทำให้ตัวพี่แกนั้นเกลียดคนอ้วนเข้าไส้ โดยเฉพาะถ้าใครเป็นคนอ้วนน้ำหนักเยอะ เขาเล่นหมดไม่สนลูกใคร และไม่เกี่ยงแม้กระทั่งปีเตอร์กริฟฟิน สามีของน้องตัวเอง ที่ก็เกือบจะโดนเล่นงานมาแล้ว แต่ยังดีนะครับที่โลอิสนั้นเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน เมื่อโลอิสอายุย่างเข้า 18 ปี เธอก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ จากลูกคุณหนูบ้านรวยสู่ชีวิตที่เรียกได้ว่าเด็กแสบแหกทุกตำรา เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนกันไปหมด วีรกรรมต่างๆของเธอมีอยู่มากนะครับ ซึ่งเล่าไปก็คงจะไม่หมด แต่ผมจะยกมาบางอันให้ฟังแล้วกัน อย่างเช่นวีรกรรมร้ายๆคือการลองใช้สิ่งผิดกฎหมาย มีความสัมพันธ์ทางกายกับผู้ชายทุกคนในทีมเบสบอล ออกไปปาร์ตี้ทั้งวันทั้งคืน บูลลี่รังแกคนอื่นจนอับอายขายหน้าทั้งโรงเรียน และยังเคยแสดงหนังเรตอาร์มาก่อนด้วย จนโดนคนที่เคยบูลลี่นั้นเอามาแฉและอ่านออกข่าวบนทีวีมาแล้ว แต่ตอนแรกนะครับเธอก็รู้สึกอาย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจยอมรับความจริง และเปิดเผยทุกอย่างให้กับทุกคนได้รู้ ได้ดูจนทุกคนต่างก็ชื่นชมในความกล้า และเลิกถือสาเรื่องที่เธอเคยเป็นนักแสดงมาก่อน แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้โลอิสนั้นกลับกลายมาเป็นผู้เป็นคนเหมือนอย่างเดิม ก็มาจากตอนที่เธอได้พบเข้ากับตาอ้วน IQ ติดลบอย่างปีเตอร์กริฟฟินที่ตอนนั้นได้มาทำงานที่คลับของครอบครัวเธอ แต่เมื่อได้เจอกันครั้งแรกก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจทำให้โลอิสนั้นรู้สึกถูกชะตาและตกหลุมรักกับชายคนนี้ แต่ด้วยความต่างกันทางด้านฐานะ และอย่างที่ผมเล่าไปข้างต้นว่าคาร์เตอร์เป็นตัวละครคุณพ่อที่เอาตัวเองเป็นหลัก ยิ่งเห็นคนที่มีฐานะต่ำต้อยกว่าตัวเองก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่ คาร์เตอร์นะครับจึงพยายามจะขัดขวางความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วยการเอาเงินมาล่อ หรือจัดฉากให้ทะเลาะกัน แต่มันก็ไม่ได้ผลเลยสักครั้ง เพราะความรักสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งจนสุดท้ายทั้งคู่นะครับก็ได้หนีตามกันและแต่งงานกันในที่สุด แต่จากฉากที่ควรจะหวานกันนั้น ไอปีเตอร์ก็ดันทำเสียเรื่องซะแล้ว หลังจากการแต่งงานของทั้งสองคนและได้กลายมาเป็นครอบครัวกันแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไม่ได้ดีหรือสวยหรูเหมือนที่เราคิด อย่างที่เรารู้ครับว่าปีเตอร์เป็นตัวละครที่มีความเห็นแก่ตัว หยาบคาย และมักทำเรื่องแย่ๆเอาไว้เยอะมากๆ โดยที่ไม่เคยจะเข้าใจหัวอกของโลอิสเลยสักครั้ง ทั้งลืมวันครบรอบ ใช้เงินโดยไม่ปรึกษา พูดจาดูถูกภรรยาเป็นประจำ และแม้กระทั่งการนอกใจ และเกือบจะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นอยู่หลายครั้ง แล้วทำไมโลอิสที่เจอกับอะไรที่มัน toxic ได้มากขนาดนี้ จึงจะสามารถทนอยู่และประคับประคองความสัมพันธ์นี้เอาไว้ได้คำถามนี้ถ้าให้ผมตอบจริงๆ มันแบบง่ายๆเลยเลยครับ นั่นก็เพราะนิสัยของทั้งคู่มันไม่ได้ดีต่างกันเลยสักเท่าไหร่ ทั้งตัวของโลอิสและปีเตอร์ที่เคยถูกเล่าในซีซั่นแรกๆ มันก็ดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักกันดี แต่พอมีหลายซีซั่นเข้าทั้งคู่ก็กลับจะทะเลาะกันบ่อยมากขึ้นกว่าเดิม จะทำให้บางทีมันก็เปลี่ยนจากคำว่ารัก เป็นคำว่าทนอยู่ด้วยกันไปงั้นแหละ นอกจากนั้นเองทั้งปีเตอร์และโลอิสก็ไม่ได้จริงใจหรือมีรักที่มั่นคงให้แก่กัน เพราะในบางครั้งพวกเขาก็มีการเผลอใจและมีชู้ให้เห็นอยู่ อย่างในตอนหนึ่งที่โลอิสนอกใจปีเตอร์ และมีอะไรด้วยกันกับประธานาธิบดีคลินตัน แต่ในตอนท้ายเองปีเตอร์ก็ดันไปมีอะไรกับคลินตันด้วยเหมือนกัน
Boy, you are good. You are really good.
และด้วยการที่ทั้งคู่มีพฤติกรรมที่แย่ใส่กัน นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาทั้งสองคนนั้น ยอมรับข้อเสียของกันและกัน และทนอยู่ด้วยกันต่อไปได้ และถ้าหากพูดถึงความสัมพันธ์และเรื่องครอบครัวแล้ว เราจะไม่พูดถึงพวกลูกๆไปได้ยังไง โดยครอบครัวกริฟฟินเองนะครับก็จะมีลูกหลักๆด้วยกันอยู่ 3 คน อย่างลูกสาวคนโตเมกกริฟฟิน ลูกคนกลางคริสกริฟฟิน และลูกคนเล็กอย่างสตูวี่กริฟฟิน ซึ่งเด็กทั้ง 3 คนนะครับก็จะมีความน่าสนใจมากๆในกรอบความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ ผมขอเริ่มที่เมกกริฟฟิน ตัวละครนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสงสารมากๆตัวหนึ่งภายในเรื่อง เธอเป็นเด็กน้อยที่แทบจะไม่ได้รับความรักจากพ่อหรือแม่ และเป็นตัวโดน โดยเฉพาะการกระทำแย่ๆจากครอบครัวตลอดเวลา ตั้งแต่ในครั้งแรกที่เธอเกิดมานะครับ เธอก็โดนพ่อแม่พยายามจะเอาไปทิ้งที่สถานีดับเพลิง แต่แผนการมันก็ดันล้มเหลว ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะเลี้ยงดูเมกมาตั้งแต่ตอนนั้นนั่นเอง ลูกคนที่ 2 อย่างเจ้าคริสกริฟฟินเองก็ไม่ได้เกิดมาจากความตั้งใจของทั้งคู่ แต่มันดันมีเหตุทำให้ถุงยางแตกทำให้เด็กคนนี้เกิดออกมา แต่เพราะการที่ถุงยางแตกนั่นเอง จึงทำให้ทั้งคู่นั้นสามารถฟ้องบริษัทที่ผลิตถุงยางจนได้เงินชดเชยมา และเอาเงินส่วนนั้นมาซื้อบ้านที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้นั่นเอง
You're my favorite mistake.
และลูกคนสุดท้องอย่างสตูวี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มองแม่ตัวเองเป็นศัตรูที่ต้องกำจัด เพราะเขาเกลียดแม่มากๆ ที่กักขังเขาเอาไว้ในคุกที่เรียกว่ามดลูกมานานกว่า 9 เดือน เพราะอย่างนั้นนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์ของตัวโลอิสกับพวกลูกๆเอง มันไม่ได้ดีงามอะไรขนาดนั้น การที่เธออยากเป็นคุณแม่ที่ดีต่างกับแม่ของเธอนั้น แต่สุดท้ายก็ดันมีนิสัยที่คล้ายกับแม่ของตัวเอง ส่วนหนึ่งผมมองว่าพฤติกรรมนี้นะครับอาจจะถูกส่งผ่านทาง DNA ก็ได้ละมั้งหรือบางทีนิสัยของเธอนะครับมันจะแย่ไปมากกว่าแม่ของตัวเองก็ได้ แต่นอกจากทั้ง 3 คนแล้วนะครับในเรื่องก็ยังมีการปรากฏลูกๆของทั้งคู่อยู่อีกหลายคน เพียงแต่ว่าบางคนนั้นก็ได้มองเท่งไปแล้ว หรืออาจจะหายไปเพราะเหตุผลบางอย่างนั่นเองครับ และแม้ว่าพวกเรามักจะมีภาพจำว่าโลอิสเธอเป็นแม่บ้านทำแต่งานบ้านเท่านั้น แต่ก็ใช่ว่าโลอิสจะไม่เคยมีการมีงานทำเลยนะครับ พอในเรื่องเองก็ได้มีการปรากฏให้เห็นอยู่หลายตอน ว่าเธอทำงานอะไรบ้าง และแต่ละงานนะครับมันก็ปังด้วยนะ อย่างเช่นครูสอนเปียโน นางแบบ หรือแม้กระทั่งการเคยเป็นนายก โดยในตอนหนึ่งนะครับเธอได้ลงเลือกตั้งแข่งกับนายกอย่างอดัมเวสและได้ชนะการเลือกตั้งมาแล้วด้วย แต่สุดท้ายเมื่อเธอเข้ามาอยู่ในวงจรนี้ เธอก็ดันเผลอตัวหลงใหลในอำนาจและทำตัวไม่ดีอย่างการโกงกินบ้านเมือง โลอิสเองที่รู้สึกผิดก็เลยตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนี้ และนอกจากนั้นแล้วนะครับโลอิสก็ยังเคยเป็นทั้งนักข่าว และนักมวยไร้พ่าย ที่สามารถเอาชนะน็อกคู่แข่งได้ทุกแมตช์และมีรูปปั้นเกียรติยศเป็นของตัวเอง ก่อนที่จะได้retire แต่อาชีพที่แปลกที่สุดของเธอนะครับก็คงจะเป็น call center คอเสียว ที่เธอนะครับจะคอยเล่นบทบาทกับพวกลูกค้าตามรสนิยมที่พวกเขาต้องการ ทั้งโจสวอนสันหรือแม้แต่เกวนแคร็กไมล์ต่างก็เคยโทรมาหาเธอแล้ว แต่ที่พีคที่สุดก็คงจะเป็นปีเตอร์ที่โทรมาคอเสียวด้วยกันกับเธอและดันชอบที่อย่างนั้น แถมปีเตอร์เองก็ยังนัดบอดเจอกับเธอที่โรงแรมโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่หลังสายนั้นก็คือเมียของตัวเขานั่นเอง อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับตัวละครอย่างโลอิสก็คือนิสัยที่เป็นด้านมืดหรือว่า dark side ของเธอ เพราะถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ของเธอจะเป็นแม่บ้านผู้รักครอบครัวก็ตาม แต่เอาจริงๆนะครับนิสัยแย่ของเธอนั้น มันก็เรียกได้ว่ามันแย่จริงๆเนาะอาทิเช่นเธอนั้นเป็นคนที่เคย kill คนจริงๆครับ และก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่มันมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไปด้วย ทั้งด้วยการขับรถชน หรือแม้กระทั่งใช้ปืนยิง นอกจากนั้นแล้วนะครับเธอยังเป็นคนที่มีนิสัยชอบขี้ขโมย เพราะทุกครั้งที่เธอได้ทำอะไรแบบนี้ เธอกลับรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แต่ก็โชคดีนะครับที่ได้พวกปีเตอร์มาพาแหกคุกหนีไปได้ ไม่งั้นน่ะนอนในคุกนานแน่ ก็สำหรับเรื่องราวของตัวละครอย่าง Lois Griffin ที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ถ้าหากว่าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะ ถ้าหากว่าผมนะครับนำข้อมูลมาเล่าผิดพลาดยังไง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย